พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยน กันแข้งล่างนะครับของ อาร์ อี หกห้าศูนย์ วันนี้นะครับผมได้ งานใหม่มาครับ เป็นตัวนี้ครับผม นี่ครับอกล่างครับกันแคร้ง เป็นสองชั้นนะครับ มีโครงแล้วก็ มีแผ่นอกนะครับ ด้วยงานดีไซน์ทำสีให้อย่างดี เดี๋ยว ไปดูกันนะครับ วิธีการใส่แล้วก็ราคาไม่แพงครับ ผมได้มาตัวนี้มาลองใช้ดูนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ โครงตัวนี้นะครับ ทางร้านเคลมว่า ใช้ได้เลยนะครับ ตรงรุ่น หกห้าศูนย์ ว่า ทำมาของ Interceptor หกห้าศูนย์ เลยนะครับ มี นี่นะครับ ร้อยด้านหน้านี้หนึ่งตัว
ข้างล่างน็อตตรงรุ่น
ข้างล่างก็ตรงนะครับ ข้างล่างสองตัวล็อกกับโครง
นี่ เพิ่มตัวเมียเบอร์สิบสี่ ทางนี้เราจะใส่เบอร์สิบสองเข้าไป
อ๋อ อ๋ออีกข้างสิบสี่ข้างสิบสองเหรอพี่
ใช่สิบสี่ใช้ของเดิมแค่ไขตัวเมียเข้าไปเรียบร้อยเลย เป็นก้ามปู
อ๋อ
แต่ทางนี้เป็นสลักเพื่อกันหล่น
เป็นโอเค
อันนี้ใช้แรงบีบ
นี่ครับ เข้ากับ โครงรถเดิมเลยนะครับ ไม่ต้องแปลง มันเป็น เป็นงานสร้างนะครับ งานสร้าง แฮนด์เมดนะครับ นี่นะครับก็
ตะกี้
ยึดโครง
ช่วยพี่แบงค์หน่อยดิ เรียกช่างส่วนตัว
ยึดแหลกเข้ากับโครงเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาตัวกันแข้งมาประกบ แล้วก็ขันน็อตตาม ตามแหลกที่เรายึดไว้ได้เลยนะครับ มีน็อตนะครับ ให้ยึดทั้งหมดหกจุดนะครับ ตรงนี้สอง แล้วก็ ด้านล่างเนี่ยครับ อีกสอง อีกสี่นะครับ กันไปถึงใต้เครื่องเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ติดตั้งเองง่ายๆครับ ติดตั้งง่ายๆด้วยตัวเองเลยนะครับ ก็งานนี้นะครับ ผมได้มาที่ The Custom นะครับ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อยู่ที่กำแพงแสน ก็เดี๋ยวผม ลงลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นเพจให้เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ติดต่อลองทักเข้าไปถามนะครับ ทางร้าน ทำขึ้นเองนะครับ ผมได้มาตัวนี้ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ ตรงรุ่นเลยนะครับ ยังไงเดี๋ยว วันนี้พอเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาแนะนำกันต่อนะครับ